สวัสดีครับ ไปแอ่วไปกิ๋นกับช่างเกมครับ วันนี้ช่างเกมปามาแอ่วครับ ก๋วยเตี๋ยวบ้านจาโบครับ อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ มาดูบรรยากาศครับ ช่วงหน้าฝนนี่ก็เขียวครับ ต้นไม้ต้นตอกงาม เดี๋ยวไปกิ๋นก๋วยเตี๋ยวครับ มาครับ ก๋วยเตี๋ยวบ้านจาโบครับ ดูบรรยากาศครับ โอ้โห วิวหลักล้านครับ ถ้วย 40 บาทครับ เตี๋ยวหมู
บรรยากาศในของสักหน่อย แถวใส่แหละ
สวัสดีครับ ตอนนี้ช่างเกมอยู่ถ้ำลอดครับ ถ้ำลอด ปางมะผ้าครับ ตอนนี้กำลังเดินไปที่ถ้ำครับ เดี๋ยวไปดูครับ เอาอาหารขึ้นป่า อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ค่าเข้าอุทยานคนละ 20 บาทนะครับ one day trip คือเราสามารถใช้ คูปองเนี่ย ไปหลาย ๆ ที่ได้เช่น น้ำบ้านไทรงาม น้ำตกน้ำพุร้อนบ้านไทรงามครับ ก็จะมีโปรแกรมเพื่อนครับ แล้วก็ถ้าอยากเข้าถ้ำก็ จะมีไกด์นำทางนะครับ3 คน 200 บาทคือ นักท่องเที่ยว3 คนนะครับแล้วก็ไกด์1คนเนาะพร้อมตะเกียง ไปดูครับ นี่ครับถ้ำลอดเขาครับ ถึงปากทางแล้วครับ มีที่อาหารให้อาหารปลา ต้องนั่งแพเข้าไปครับ นั่งแพเข้าไปในถ้ำ ป่าในถ้ำนะครับ โอ้ย อันนี้ป่าอย่างนี่
น้ำมันไหล
โอ้ตัวเบลเล่เบลเล่นนะ ป่าพวงนะครับ ป่าพวง ป่ายักษ์ ใต้โขดดิน โขดหิน สวัสดีครับ ตอนนี้ช่างเกมอยู่ กัดนัดปางมะผ้าครับ ฝนตก โอ้ยไปดูไม่กล้า ไส้กรอกย่างครับ นี่สูตรไม่กล้าคนเดียวเนาะ
เจ้า
กาดนี่มีวันไหนครับ
วันอังคารค่ะ
ทุกๆวันอังคารนะครับ
อังคารค่ะ
กาดนัด เสียดายวันนี้ฝนตกเนาะ
เจ้าแม่นละ
ตอนนี้ช่างเกมอยู่กิวจุดชมวิวกิวลมครับ ดูบรรยากาศหมอก โอ้นี่ฝนตกน้อยๆนะครับ นี่มันเจ้หน้าหนาวนะครับ ตอนนี้กำลังจะลงไปที่อำเภอปายนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่อำเภอปายนะครับ เดี๋ยวช่างเกมจะรีวิวห้องพักที่พักในค่ำคืนนี้นะครับ โรงแรมพลอยไพลินครับ ช่างเกมพักคืนนี้ครับ อยู่ก่อนเข้าตัวเมืองปายเลยครับ สวัสดีครับ ถึงห้องพักเราแล้วครับ คืนละ500 บาทครับ ที่พักเรา มีตู้เย็น ทีวี ดูบรรยากาศข้างนอกครับ โอ้โห ดูวิวข้างนอกครับ คืนละ500 บาท 400 คืนละ400 บาทครับ หน้าโลครับ หน้าไฮคืนละ500 บาท ห้องน้ำ มีน้ำอุ่นเรียบร้อยนะครับ โอ้ย ถือว่าสวยงามครับ วันนี้ช่างเกมอยู่ กาดแลงนะครับ ตลาดแสงทองอาราม กับข้าวกับป่าหน้าครับ ในตัวเวียงปายนะครับ เดี๋ยวไปดูว่ากินอย่างดี สำหรับแรงนี้ครับ เขียวหวานหมู อยู่เส้นนี้แหละครับ เส้นตลาดปาย ตัวเมืองปายครับ หน้าโลตัสนี่เลยครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ ช่างเกมมาดูบรรยากาศถนนคนเดินปายครับ เงียบเลยครับ ช่วงนี้ ปิดโควิด มีแต่ร้านข้างๆครับ หวังว่าเศรษฐกิจคงจะมาดีขึ้นเนาะเร็ววัน บรรยากาศเงียบครับ ถนนคนเดินปาย บรรยากาศเงียบมากครับ เชิญชวนมาแอลได้ครับ เหตุการณ์ปกติครับ อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ หน้าหนาวนี่เริ่มเที่ยวกันได้แล้วครับ บรรยากาศดีครับ แต่ถนนคนเดินนี่หมอแน่ใจว่าจะมีตอนไหนครับ